คิดได้ยังไงว่าจะให้ว่าหนูว่าหนูจะเอามันไว้โชว์บ้านโชว์เรือน
ของดีเด้ต่อเด้
อะไรอ่ะ
ของดีเด้ต่อเด้
โอ๊ย พ่อจัน
ต่อได้ไหมล่ะ
พ่อจันเห็นตั้งแต่อันเล็กๆ
เออเต้นเล็กๆคนละตั้งแต่คนละ
เออ
หลานมันบอกว่าต่อกับนี่จะคนลุงว่าท่าน
เออ แต่ไม่เอาออกให้ห้วย
เดี๋ยวพอเห็นไปทางนี้
เออ ไปนู่นน่ะกลางท้องนานู่นน่ะ เมื่อเช้าเพชรมันลงกลางท้องนาน่ะน่ะ เดินดีๆ พ่อข้าวมันจะตายไหมเนี่ยมันไม่มีน้ำ
มีน้ำเด้
ฮะ
มันมีน้ำ
มันไม่มีน้ำมันจะตายปะล่ะ
โอ้นกแฟนนกมันอยู่นี่
นี่เดินเข้าไปเลย หนูก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน โอ้ย งึดหลาย
มันมีจะหู้จะหู้เขามาเมืองหู้มันเห็นเด่น
แล้วจะรู้ได้ไงมันมีกี่รูอ่ะ
โอ้หลายหู้
ฮะ มันเป็นทุเรียนหรือไงมันมีเป็นภูเนี่ย
มีหู้กะว่าสิเขาไปเอาแนวอัดหู้มัน ให้มันตายฆ่าหู้เลย
อย่าไปเสียงดังสิ
ว้า
เฮ้ย เดี๋ยวมันรู้เรื่อง
หนึ่ง
โอ้โห
หู้สองหู้ว่าเป็นมาเฮ็ดมือนั่นมือเห็นว่าต่อก็มีได้ผู้ลุงว่าซั่น
ตอนนั้นมันเล็กใช่ไหม
มันเล็กๆอยู่
เอาแล้วทำไมไม่เอาออก เห็นอยู่อ่ะ
มันก็บ่ออกแล้วมัน
กี่เดือนแล้วเนี่ย
มันจะฝุ่นมากขึ้นหลายเดือนแล้วตัว
ห้าหกเดือนมันใหญ่ได้ขนาดนี้เลย โอ้โห โอ้มันเยอะนั่นน่ะพ่อ
แม่มัน
ป้าดสิโต
เขาก็นำแม่มาแหละเขาเลยมาเห็นคุณว่านซุ่ม
อ๋อเขานำแม่มันมา
แต่ว่าพ่อก็ฮู้จักรู้แล้วว่ามันว่านัดมักตี้ซั่นดอก
ฮะ พ่อว่าหนูมัก เออ พูดไปเถอะ
ที่
มักต่อมักเฮ็ดหยัง
หูมันหนึ่งสองสาม
อืม
สามหู
อีโล
สามหู
โอ้โห
สำลีใส่น้ำมันเข้าไปอัดปั๊บอัดปั๊บ
โอ้โห ทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นวะพ่อ
อันไฟช็อตบ่นี่
ฮะทอดที่ไหน
ที่เฮียนบ้านเราบ้านเฮา
จักแมงแล้ว
มันดังตึมที่ว่าดังตึมไง
เออ
ตึมนี่ไฟเด้ไฟอยู่หันเด่นมันไฟมาบ่อยู่นี่
ไฟ ไฟดับ
ไฟดับบ่
เออ
นั่นแหละตึมมันช็อตอยู่บ่งใดสิเน่น
เอาหนูจะไปรู้มันบอกสิ
มันตึมอยู่หม้อเฮานี่แหมหมองหม้อเฮานี่หม้อใหญ่นี่แหม
หม้อใหญ่เนี่ยสิ
เนี่ยหมองหม้อลงมานี่มันมาใส่แต่สามหลังเท่านี้มันคนใส่น้ำกัน
ดับ
เออมันตึมได้หมองนี่
พ่อโทรแจ้งไฟฟ้าสิ
บ่แล้วเขาสิมาดอกเขาฮู้อยู่ดอก
โอ้เขาจะไปรู้ได้ไงไฟมันดับมันตึม
เขาเมืองทางนั้นอยู่แล้วเขาเมืองทางนั้นอยู่แล้วเขาเมืองทางไฟ
ฮะ
ใจบ่ใจอยู่แล้วมัน
อืม
ล็อกของผู้นี้แล้ว
ไม่หนูนึกว่าเขาไล่นกกันไงหนูได้ยินเสียงดังต่ำเมื่อกี้
ดังตึมเนี่ยบักมันวานปุ๋ยหันมันว่า
เออ เออ เออ
หมอช็อตมันช็อตใส่บัวสั่น
เออ
เฮียนพอออกคือมันใส่บัวสั่นอยู่หน้าก็บ่ได้ เห็นไฟหน้าซั่นดอกมีแต่ควันอ้าวลงเลยเรียบร้อยหน้าซั่นดอก
เออ บ้านหนูก็บ้านหนูไงโอ้
อยู่ในนี่ห้าห้าสิบ
โห พ่ออยู่ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะลังขนาดเนี้ย
ผู้ละเดือนหกเดือนแล้ว
หกเดือนนะเดี๋ยว
มันก็มาซ่อมอยู่นี่
หกเดือนยังใหญ่ขนาดนี้เลย
อยู่นี่พอกับมัดซ่อมโดนแล้วเว้ย
โอ้โห
ซ่อมอันกระเบื้องไหม
เออ
ผมว่าว่าต่อกับมีได้ว่าท่าน
เออ
มันขึ้นไปหันแล้วมันก็ขึ้นมานี่มันย่างมานี่มันเลี้ยวเห็นมันขึ้นไปเฮ็ดอัน
ป๊าดมันใหญ่อีหลีเดฟสิ
ว่ามันนัดเห็นแล้ว
เห็นมันน่ะ บ่ เห็นก็บอบอกกัน โอ้ย
ว่ามันว่ามัน เอ๊ะ
โอ้ยพ่อเอ้ย โชคอือหือถ้ามันต่อยไปสักสามตัวเนี่ยบันเทิงเลยนะ
มันคือเก่าป่ะนี่
ฮะ
มันมัน
คือเขา
หันคือพ่อหันมาให้วะ
เออใช่
หันแบบนั้นล่ะหันแบบมันฝืดแล้ว
เออ มันต้องหาน้ำมันมาใส่
เราต้องนั่น
เราต้องหมุนมันที
เราต้องหมุนให้มันถึกละทางมันหันมันหมุน
แม้ นี่พ่อดูมันสิมันบินบึมบัมบึมบัมบึมบัม
หัน มันบินบินอยู่นี่ละมันก็เป็นยังดอกบิน
โอ้มันเดือดร้อนใครมันก็ต้องเดือดร้อนพ่อมาเอาออก
เอ้ยมันอย่างจังเม็ด
และ และทีพ่อเอาออกก็ไม่เอาออกนี่มันลงมาข้างล่างแล้วเนี่ยไม่ที่เราไม่เห็นมันเพราะว่ามันมีหลังคาบังนะพ่อเนาะ
มันมันอยู่เทิงหลังคาหมกหันอีก
นั่นไงตัวมันอยู่นั่นไงดำๆอ่ะเห็นไหมพ่อ เออเห็นปะนี่ ตัวตูดเหลืองๆเนี่ย
เอ้ย
นั่นนั่นน่ะตรงไม้น่ะนะ เห็นตัวมันปะ
โอ้นั่นลงมามันลงมาหันเรียง
เออมันลงมาแล้วน่ะนะ
มันสิลงมาต่อไปมันมันว่ามันโยนอยู่นี่ได้หันบ่อยู่นี่
มัน
ในฟ้าอยู่บ่
ไม่รู้มันอยู่
มันยานอยู่ในฟ้าอยู่ก็มีได้นั่น
แม่น
มันโผล่ออกมาเนี่ยนอกนี่คือเล่น
เออหนูว่าอยู่ในฝ้าด้วยแหละอืม
ย่านนี่เสียเกตฟิล์มเสียเอียงหมวกกันน็อก
อ๋อมีหมวกกันน็อกมันต้องป้องกันดีๆเด้และหนู
หมวก ขึ้นไปโจกเอาโจกเอาเอาห้างออกมาเลย
พ่อและหนูให้เขาเอากล้องขึ้นไปตั้งไม่ได้บ่
มันไปว่าได้
เอากล้องเนี่ยขึ้นไปตั้งไว้ซื้อ
ได้
เออ
มันก็
อืม
ตั้งเขาก็เฮ็ดไปละแม่
เออให้เขาเฮ็ดไปหนูก็จะได้ดูว่ามันทำยังไงมั่งไง เออ แล้วหนูไม่อยู่บนนั้นหรอก
แต่ว่าอันซุ่มกล้องตั้งคือเสียเจ็ดฟิล์มสีดังนุ่งเขาไปโจกออกเลยเด้
เออ
มันมันตอบน้ำหูนาน้ำหูน้ำตามันนี่ค่ะเขาบริยานในซุ่มนั้น
นั่นแหละ เออ เออเพราะว่าเขามีเครื่องป้องกัน
เขาแนวป้องกันตัวมันแล้ว
เออนั่น
ซุ่มหนึ่ง
นั่นเกะกะพ่อจันวันนี้ <laughs> ไอตัวแสบเว้ย
อุ้ย มึงไว้ไหมเนี่ย
ไม่พ่อถ้ามันถ้ามันถ้ามันอยู่ถ้ามันอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นแม่งแต่ต้นไม้ทั้งวัน
อ๋อซี่อวยเห็นเป็นซี่นี่
เออเอาอวยฝางคนเออ
เนี่ย เสียงข้างคนนะ
เออและเห็นตั้งแต่รังน้อยๆก็ไม่บอกไม่เอาออก พ่ออยากจะกินมันติ
อ๋อพออยากให้มันอยู่นี่ละเพราะว่า
ฮะ
นัดมักตี้เห็น
โว้ยผู้ใดจะมักหนูจะไปเห็นมันไหม โอ้โหชีวิตนี้
มันทางของยางไปนี่ไหม
เออขวางทางอีกเห็นไหมเออให้มันอยู่งั้น <laughs> ไอ้หนาวงงพ่อทำอะไรกว่างงงงงง มาอย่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 ามามามาโอ้มาดีกันมาดีกัน อ่าเมื่อเช้ามันโมโห เอฟ ซี อ่ะ
น้องเคยว่ามันมาเอาให้อยู่
อืม
น้องเคยบอกว่า บ่เห็นทางต่อโดนแล้วครับ
เห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันก็ร้อนเออทำไมหนูอยู่บ้านเก่าอยู่ในป่าแท้ๆไม่มีต่อไม่มีตัวอะไร
มันมาแต่พุ่นก็ได้
ฮะ
ขึ้นมาแต่ฝุ่นก็ได้อยู่ทางใน
มาจากกกอก
เออแต่พวกออกทางนี้
โอ้ ย ว้าวไปเด้ เออว้าวไปเด้อืม
อยู่หัน อยู่เฮียนพอออกก็มีลังหนึ่ง
เหรอ
เขาเอาไฟต่ำเอาแล้ว
ลัง ลังใหญ่บ่
มันอยู่หัว ข้างใบใหญ่ดอกข้างซ้ำนี่
เออ เออ อันนี้ตั้งอันนี้ตั้งหกอันนี้ตั้งหกเดือน
หกเดือนตั้งแต่เห็นมามันหกเดือนแล้ว
เออแล้วแล้วก็บ่รู้จักอ้าวพ่อคิดได้ยังไงว่าหนูอยากเอามันไว้
แม่มันบินมาพอกับมึงเยอะแม่มันบินมาเขา
อ๋อเมื่อวานในพานเขาเห็นมันใช่ไหม
คนเขานำไปเอาไปพ่อข้างหนึ่งอยู่ตรงขามมันเจ้าของหน้าเขาบอกให้
เหรอ
เขาบอกให้เอา
เออไอ
เขาแพง
ไอไอพวกไอพวกนี้เขา เขารู้ไปหมดเนาะว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนเนาะพ่อ
เขาเมืองแม่มันบินไปตัวเขานำแม่ตัว
เหรอ อืม
แม่บินไปใช้เขาก็หูเขาบินมาทางนี้ทีเขาก็นำมาเลยมันดักทางที่เขามาดักทางนี้ได้ป่ะนี่มันบินมาทางนี้เขาก็
เหรอ เออ
ดิ่งใส่นี่เขาเล่งใส่จุดนี้
อ๋อเขาก็เลยรู้ว่ามันอยู่บ้านหนู เนี่ยพ่อเห็นไหมว่ามันร้อนเนี่ยพ่อเห็นไหม
ร้อนอยู่ทั้งร้อน
ฮะ
ร้อนอยู่แหละทั้งร้อน
แล้วไฟก็ดับโทรไปหาไฟฟ้าไปพ่อ หม้อไหม้ติหม้อระเบิดติ
มันระเบิดตึมวังหานาวังวันตึมนะ
เออ
บักปุ๋ยวัน
หม้อ
อยู่นี่นี่เสียบปลั๊กไฟอันไหนมันช็อตบ่ท่าน
บ่ช็อต
ไม่ได้ช็อตหยังมองมีหมองช็อตจังหน่อยบ่
เออ บ่มี ไม่มีอะไรช็อตนี่ มันไม่เกี่ยวกับเราแล้วมันเกี่ยวกับสายไฟเขานกวิ่งวิ่งไปตำหรือเปล่านกเยอะ
บ่มันตึมแล้วเด้ไฟไฟมันช็อต
พ่อเห็นรังแตน
นั่นเห็นว่า
เออ
สายมันหลุดลงมานี่เห็นบ่นี่เขาสินำมือมึงเลยนี่
เออ อืม
เพราะมันกระแทกเขาฮอดพุ่นแล้วฮอดเขาแล้ว
ไปดูกันที่ปะ
นั่นเดี๋ยวไปว่าไปดูยากเลยนั่นสายมันบ่มีเห็นบ่นั่น
ใช่ละ
ด้านทั้งตะวันตกด้านทั้งทิศเหนือมันบ่มีสายขึ้นไปต่อสายไฟ
อืม แล้วก็ต้องให้โทรตามเข้ามาสิเขาจะไปรู้เหรอพ่อ
เขาก็สิมาเอาตัวนั่นน่ะอันหอยอันต้อนนั่นน่ะเห็นว่าอันที่มันบิดหลุดออกมา
ฮะ เออ พ่อพ่อพ่อเห็นรังแตนหรือรังต่อตรงตรงเสาใหญ่อะ
มีแต่แตนมีแต่แตนหมด
เออรังเบ้อเร่อเลยอะ
เออมีแต่แตน
แม่งมันฟ้า
นั่นน่ะเดี๋ยวเบิ่งอันนั้นหอยอันต้อนนั่นแม่นเลยน่ะ
เออ
อันนั้นหลุดลงมาเนี่ยมันเลยบ่มีไฟ
เออ ต้องโทรต้อง
ที่ มันมันไม่ขาหอยอยู่ทั้งทิศใต้นี่มันบ่
เออ
ขาหอยอยู่มันหอยลงมาอันอันนึงมันบ่ได้หอยลงเลยนั่น
เดี๋ยวเราโทรไปบอกเขาก่อนแล้วกันอะ
โทรไปบอกเลย